ตรงรถข้างหลังอ่ะ
เออรถข้างหลัง
มันแอบอยู่ตรงข้างรถตู้อ่ะ
เออเออไปเห็นแล้ว แน่วิ่งวิ่งวิ่งกันเต็มเลย
มาแล้วตรงนี้ ผมว่ามันจะมาข้างหน้าเรา แต่มันจะอ้อม
ระวังโดนระวังโดนอ้อมหลังเด้อ บางทีมันล่อมันก็อ้อมหลังไปเมื่อกี้
ดูอีก ด้านไหมนะเดี๋ยวอีกด้านผมดูด้านตำรวจไอ้ด้านพยาบาล
ผมว่ามันอ้อมมาแล้วแหละ
โอ้ยตาย แม่งอ้อมมาละตั้งไหล อ้อมเก่งจังว่าคุณแมน
เหลือกี่คนนะพี่
ไม่ได้
เขาออกมายังเขาออกมายัง
เดินเดินได้
เขาออกมายังหลุดมายัง
หลุดไปแล้ว ไอโอ๊ตหลุดแล้ว
เกิดมาตัวแตกแน่เลยวะ เหี้ย บอก
ฮัลโหลพี่ได้ยินปะ
เออว่า
เออรออีก20 นาทีถึงจะเกิด
เอาไม่ใช่โรงพยาบาลเว้ยเป็นบ้านขาวแทน
พี่อยู่กันกี่คน
ไม่รู้เลยเนี่ยอยู่กันสองคนละ อ๋อเห็นแล้ว มีคน นั่นโคตรน่ายิงเหรอ
มันอยู่ไหน
เข้าโรงพยาบาลละ ยังไงเนี่ยมีใครจะเข้าตี้ไหมเนี่ย
เออผมครับผมครับ
เลข
ที่ห้านะครับ
5เป๊ะชวน
เอ้ยไม่ได้เล่นซ่อนแอบนะหมวดโอ ถ้าหมวดเหลือคนเดียวเล่นออกมาเล่นมีดเลยดีกว่ามาเอามีดเลยจบเลย พอ สงสัยหมวดต้องล้างแค้นผมแน่เลยนะ
ปืนกูลั่น ห่วย
เกือบโดนผมเลยนะครับ
กะจะแบบซูมดู
เดี๋ยว เลิกโม้มีคนอยู่บ้านขาว
แล้วก็กดพูด
มีคนมาบ้านขาวเฮียรู้ดีเยอะเกิน มาประชิดบ้านขาวเลยเร็ว
โหพี่โอ ไวเตียว
อย่าดังอย่าดัง ถ้าเป็นไอ้แมนสตอมนี่กูมั่นใจได้เลยแม่งโปรอ่ะ ดูสังเกตมาทั้งวันแล้ว
หมวดได้ยินเสียงผมออกมาเล่นมีดเลยครับ
ปากดีอีกแล้ว เตะ มามีดมามีดนะ ผมมีดอยู่แล้วมา อะไรตรงนี้
อะไรนะ
มีด
เอาดิมาดิ
มามีดมา
มีดนะครับมีดนะ
ยกเว้นการยิงใช่ไหมตอนนี้
ยกห้ามยิงนะห้ามยิงนะ มีดนะครับกลางถนนเลย กลางถนนเลย
สะพานโดนมีดโดนมีด
นั่นไงผลสุดท้ายหมวดโอก็ต้องออก
นี่คือการโดนมีดนะครับผม
อ้าวทุกคนถ้ากูแพ้ก็ ไว้อะไร เฮ้ยเอาแล้วดิ
ดูเชิงกัน
โอ้กระตุก
เป็นไงล่ะคุณสปาร์คเล่นงานเลย
พี่โอมอยู่กลางถนนหน้าเลสเตอร์ลอง
เห็นแล้ว
อยู่หน้าโพสต์ออฟฟิศตัว กระตุกว่ะกระตุกจริง
เออกระตุกเหมือนกัน
ๆเอ้ยพี่โอมอยู่ข้างๆบ้านพี่โอตวงอ่ะ
เห็นแล้ว
พี่โอพอนะพี่โอ ว่าไง
อยู่ในตะลอง1 2 3แล้วก็วิ่ง
ครับพี่ครับผม
พี่โอครับว่าไงครับโหล ใครอยู่ทีมหมวดอะถามหมวดให้หน่อยว่าไงว่าไง
อยู่แถวตะลองเต็มเลยโหเยอะแยะเลยเหี้ย
ใช่ไหม
อยู่แถวขยะขาวอะทางยาขาว ไอ้ตะลอง
โอ้โหเห็นตำตาเลยครับพี่
อ๋อไอ้เหี้ยบ้านนอน
ผมไปแล้วเด้อพี่โอ
โอ้ยกระตุกอย่างเหี้ย
ออกมาครับออกมาคนที่อยู่ข้างในออกมา
กระตุกอย่างเหี้ย กระตุกมากเลยกระตุกโคตรๆเลย สตอมแมนนี้ วันนี้เก็บ
โหลหมวดโอว่าไง
วันนี้หลายศพแล้ว
พอยัง
ผมกระตุกมากเลยเนี่ยโคตรกระตุกเลยเมื่อกี้เดี๋ยวดูในคลิปว่ามันกระตุกหรือเปล่า
ใช่กระตุกมากเลยเมื่อกี้ เดินติดเดินเห็นเดินติดบันไดอยู่
คนใครที่โดนผมยิงเมื่อกี้แบบว่ามัน ผมค้างแบบกดค้างไว้แล้วมันภาพมันก็ค้าง รอเลยอะ อีทีตายไปแล้ว